สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกระเป๋าปิ๊กแป๊กใบเล็ก น่ารักน่ารักกันนะคะ เป็นลายง่ายๆค่ะ ก็คือลาย F เกี่ยวหลังนะคะ เป็นลายง่ายๆค่ะ แล้วก็จะได้กระเป๋าขนาดปากกระเป๋าปิ๊กแป๊กขนาด 4 นิ้วนะคะ มาแนะนำอุปกรณ์กันค่ะ ใช้ไหมลิลลี่ ปากกระเป๋าปิ๊กแป๊ก 4 นิ้ว และเข็มถักเบอร์ 3 นะคะ แถวที่ 1 ขึ้นต้น เริ่มด้วย F ทั้งหมด 10 หลักค่ะ ค่ะ เราจะถักเป็นแบบก้นหอยนะคะ หลักแรกในแถวที่ 2 เราจะเกี่ยวหลังนะคะ 1 หลักจะเกี่ยวหลัง 2 ครั้งค่ะ ใน 1 หลักเกี่ยวหลัง 2 ครั้ง ในแถวที่ 2 จะได้ทั้งหมดจากแถวที่ 1 F 10 หลัก ในแถวที่ 2 จะได้ F ทั้งหมด 20 หลักค่ะ ค่ะ จบแถวที่ 2 แล้วนะคะ มาเริ่มต้นแถวที่ 3 กัน หลักแรกของแถวที่ 3 จะทำเกี่ยวหลัง F 1 หลักค่ะ F หลักที่ 2 จะทำเกี่ยวหลัง F เกี่ยวหลัง 2 ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 F เกี่ยวหลัง1ครั้ง F เกี่ยวหลังครั้งที่1 F เกี่ยวหลังครั้งที่2ในหลักเดียวกันค่ะ แพทเทิร์นก็จะเป็น F แล้วก็ V นะคะ
ค่ะจบแถวที่3แล้วนะคะ ในแถวที่3
ค่ะจบแถวที่3แล้วนะคะ มาขึ้นแถวที่4
แถวที่
แถวที่
4
4 แพทเทิร์นก็จะเป็น
ก็คือ
เกี่ยวหลัง F หลักที่ 1
เกี่ยวหลัง 1ครั้ง
เกี่ยวหลัง F
เกี่ยวหลัง
หลักที่ 2
หลักที่2 1ครั้ง
หลักที่3เกี่ยวหลัง2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ
เกี่ยวหลัง
เกี่ยวหลังครั้งที่ 1
หลักเดียวนะคะ
เกี่ยวหลังครั้งที่2ค่ะ แพทจะเป็น F F แล้วก็
จะเป็น
V นะคะ
เกี่ยวหลัง1ครั้ง เกี่ยวหลัง1ครั้ง และก็เกี่ยวหลัง
ในแถวนี้จะได้ทั้งหมด
2 ครั้ง ในหลักเดียวกันนะคะ
40 หลักค่ะ
ทำสลับกันไปจบให้จบแถวเลยค่ะ ในแถวที่4ทั้งหมดจะได้เท่ากับ40หลักนะคะ
ค่ะจบแถวที่4แล้วนะคะ เรามาเริ่มในแถวที่5กันค่ะ แถวนี้ ก็จะมีนะคะ จากที่3หลักเพิ่มเป็น4หลักนะคะ
เป็น3หลัก
แถวนี้จาก4หลักจะเพิ่มเป็น5หลักค่ะ จะมี F F F แล้วก็ V นะคะ ก็คือถักเกี่ยวหลัง2ครั้งในหลักเดียวกันค่ะ
จะได้เป็นแบบนี้นะคะ
แถวนี้จะได้หลักรวมกันทั้งหมดเป็น50หลักนะคะ
เกี่ยวหลัง2ครั้งในหลักเดียวนะคะ ทำไปจนจบแถวค่ะ
ค่ะมาเริ่มต้นแถวที่ 6 กันนะคะ แถวที่ 6 แพทจะเป็นนะคะ จาก F 3 4 5 หลักทั้งหมดนะคะ จะเพิ่มเป็น 6 หลักค่ะ จะเป็น F เกี่ยวหลัง 4 ครั้งนะคะ 1 F ครั้งที่ 2 F ครั้งที่ 3 F ครั้งที่ 4 หลักนี้จะ F เกี่ยวหลัง ในหลักเดียวกัน 2 ครั้งนะคะ F ครั้งที่ 5 F ครั้งที่ 6 ค่ะ จะเป็น F 4 ครั้ง แล้วก็ 1V นะคะ แถวนี้จะได้ทั้งหมด 60 หลักค่ะ ค่ะ จบแถวที่ 6 กันแล้วนะคะ มาเริ่มแถวที่ 7 กันค่ะ แถวที่ 7 เราจะเพิ่มจาก 6 หลักนะคะ ให้เป็น 7 หลักค่ะ โดยการ ถัก F 5 ครั้ง แล้วก็ ถัก V ค่ะ F หลักที่ 1 F เกี่ยวหลังหลักที่ 2 F เกี่ยวหลังหลักที่ 3 F เกี่ยวหลังหลักที่ 4 F เกี่ยวหลังหลักที่ 5 หลักนี้ F เกี่ยวหลัง 2 ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ ค่ะ งานจะขยายออกนะคะ จากทั้งหมด 60 หลักแถวนี้จะได้ทั้งหมดเป็นเพิ่มเป็น 70 หลักค่ะ ทำจนจบแถวนะคะ ค่ะ จบจากแถวที่7แล้วนะคะ พอแถวนี้แล้วนะคะ เราจะมาวัดขนาด กับปากกระเป๋าดูนะคะว่าได้ขนาดหรือยังนะคะ มาลองวัดดูค่ะ ปากกระเป๋าปิ๊กแป๊กขนาด4นิ้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ปากกระเป๋าได้แล้วนะคะ พอดีกับเท่ากับปากกระเป๋าปิ๊กแป๊กนะคะ ก้นกระเป๋าได้เท่ากับปากกระเป๋าแล้วค่ะ เราก็จะหยุดเพิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือจะทำให้ขึ้นเป็นกระเป๋าแล้วนะคะ แถวที่8ถึงแถวที่19นะคะ จะเป็น F เกี่ยวหลังทั้งหมด 70 หลักค่ะ จะทำให้ได้เพิ่มความสูงขึ้นมานะคะ จนถึงปากกระเป๋าค่ะ แล้วเราก็จะมาประกอบปากกระเป๋ากันนะคะ ค่ะ ได้ความสูงตามที่ต้องการแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นการประกอบปากกระเป๋ากันนะคะ ก็คือเอาปากกระเป๋าปิ๊กแป๊กนะคะ มาวัดดูนะคะ ให้ได้ตามขนาดแล้วนะคะ ความสูงก็กำลังพอดีแล้วค่ะ ทำมาร์กไว้นะคะ สองข้าง ซ้ายขวาค่ะ เพื่อให้เป็นได้จุดกึ่งกลางนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือ เย็บเสร็จแล้วนะคะ ปากกระเป๋าปิ๊กแป๊ก ค่ะ ก็เย็บตามรูเลยนะคะ ร้อยตามรูเลยนะคะ เก็บไหมให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้กระเป๋าปิ๊กแป๊ก ขนาดที่กำลังพอดีเลยค่ะ 4 นิ้วนะคะ เป็นลายง่ายๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม ช่อง Together Crochet เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ การทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ